ปลูกพริก
ผักลืมรั้วสูงขึ้นเลยบ่า
นี่มาทำอะไรครับ
มาเล่นนะครับ
มาเล่น มาเล่น มาให้กำลังใจใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
<laughs> มาเล่นอะไรครับ
เล่นเกมแมวครับ
เกมแมว ปลูกผักไว้กินเอง คุณมี่ครับ ในอนาคตเฮาสิขุดสระบ่
ขุดอยู่ครับ ขุดอยู่ ขุดแท้แล้วครับ
อันรถ เห็นรถแมคโครเพิ่นอยู่นี่ เฮาบ่ คือบ่จ้างเพิ่นมาขุดรถ
เออ เดี๋ยวสักก่อน
หาเงินเดือนออกบ่ครับ
เดือนออกก่อน
นี่นะครับ คิดว่าเพิ่นสิขุดฝั่งนี่นะครับนี่ ฝั่งนี่บ่
แม่น
ฝั่งขวานี่ โอ้ สิขุดสระ
นี่ปลูกพริกปลูกเขือกัน
นี่ก็ผมอยู่ท่งไฮ่ท่งนา วันหยุด บรรยากาศดีๆ
เฮ้ย เสียว ต้นโมงครับ เดี๋ยวจะกินกับต้ม ต้มไก่ สายต้มครับ นี่ปลูกไว้ ต้นใหญ่มีอยู่ต้นหนึ่งนั่น ต้นโมง ส้มโมง ปลูกทุกอย่างที่เรากิน กินทุกอย่างที่เราปลูก ถ้าบ่ได้กินยามเกี่ยวข้าว ดำไฮ่ดำนา โยม ได้มาจากโครงการ พอสว ครับ อยู่โพนดินแดงนะครับ ที่ได้ลงแปลงกันละบาด โครงการดี <coughs> ตัดเพื่อทำหมันมันนะครับ ทำหมัน
เล่นเกม
ไปลูกพ่ออีตู้มาปลูกอะครับ ก่อนนะครับ เราจะไม่ได้ปลูกเป็นต้นนะครับ <coughs> พริกครับพี่น้อง พริก โอ้ มาแล้วครับ หนึ่งต้น พริก มาแล้วสองต้นที่สอง <coughs> โอ้ย ลูกบไดีอยู่ บดเหี่ยวนี้ ต้นที่สาม <coughs> ปลูก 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 ก็อยากให้กิน พริกบ้าน <coughs> ออกจากเบ้าโจกเข้าไป ปลูกเข้าไป คูแซมกันนะ นี่ก็คูก่อน อึบ พันเห็นว่า พันดูใบอยู่บ่ โอ้ย ก็อีตูหรือว่าหลายอันตัวนี้ หรือว่าอีตูไม่อีก เขือสมนี่บักเขือเลน ผู้นั้นคนว่า มะเขือเลน โอ้ เอา เขือเลนหรือบักเขือสม ตำใส่บักฮุ่ง นี่ล่ะสุดยอดแล้ว